สวัสดีครับทุกคนอ่ามื้อนี้ลุงศักดิ์ก็ เดินทางเอ่อเข้าในเมืองอีกแล้วนะครับไปทำธุระปะปังจักเล็กจักน้อยจักคราวโดนเติบพู้นล่ะเนาะ <laughs> นะครับ เอ่อมื้อนี้ก็สิไปช้าแหน่นะครับไปช้าแหน่ทุกคนนะครับเพราะว่า อ่าลุงศักดิ์ก็จำเป็นอีหลีต้องได้เดินทาง นะครับเพื่อจะไปทำเอ่อธุระจักว่างจักคราวนะครับคันไปช้าก็อย่าฟ้าวว่ากันเด้อนะครับ อย่าฟ้าวว่าลุงศักดิ์นะครับต้องอาสิไปทุกคนทุกคนแหล้วนะครับเพราะว่าเอ่อมันจำเป็นอีหลีนะครับอ่าลุงศักดิ์ก็สิบ่ได้พากย์หลายบรรยายหลายนะครับก็ เอ่อเบิ่งภาพให้ภาพบรรยายไปเลยนะครับถึงภาพสิเต้นเอ่อสิบ่นิ่งแล้วก็ อดสาเบิ่งเอานะครับพอมีงานส่งปียูเราเนาะ นะครับลุงศักดิ์ก็สิบ่มีคลิปอิหยังหลายนะครับบ่มีความรู้อิหยังดอกมาให้ พี่น้องเราเบิ่งก็ การเดินทางไปนำทางนะครับฟังเสียงพิณเสียงดนตรีไปนำกันเลยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ลุงศักดิ์ก็สิบ่ได้บรรยายหลายนะครับฟังดนตรีไปเรื่อยๆนำกันเลยนะครับ โยนขึ้นแรง <laughs> จนรถสะเทือนเลยเว้ย ตึงเลย
ยังสิละไปอยู่หลังเรียนผู้เดียวเลยล่ะบ่ได้มาเฮ็ดซอยกันเด้
อืม
รถมันเลี้ยวบ่ปิดอิหยัง ไม่ได้ถอย
คันหนึ่ง
รถคันนั้นออกมาพอดี
อืม คันหนึ่งทางมันสวนออกไป โอ้ คือฝนสิตกอีกแล้วนี่ ฝนสิตกอีกแล้วมื้อนี้
นี่มื้อนี้ยังว่าฝนหลายมื้อนี้มื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อวันพุธพฤหัสยังว่าอังคารพุธพฤหัส ฝนขึ้น ก่อนสิฮอดมื้อเทื่อละเจ็ดสิบแปดสิบแหมก็สิว่าแหม
อืม
ถ้ามันขึ้นก่อนที่มันฝนหลายเด้
เพราะว่าฝนสิตกไปฮอดไสโอ้ ถ่ายผู้สาวเลยพุ่น ถ่ายผู้ชายผู้สาวขายของ
แล้วขายของ
ขายของ
ต้องกินคีบกิน ขายของ
ไปครบแล้ว กลับ กลับบ้าน
สี่ร้อยหกสิบ
หยังแก๊ส ถังละสี่ร้อยหกสิบ ห่วย ถังแก๊สแพงสี่ร้อยเดี๋ยวเรา
อันนี้บ้านเราสี่ร้อยแปดสิบ
ที่ไหนให้เราก่อน
บ้านเราสี่ร้อยแปดสิบ
เอาคิด
จ้า
อยู่นี่อยู่นี่
สี่ร้อยหกสิบ
อยู่นี่สี่ร้อยหกสิบอยู่บ้านเราสี่ร้อยแปดสิบ ถังแก๊ส โอ้สิได้
ฮะข้าวควรนี่เป็นตัว
ไป กลับ ของครบหมดแล้ว จอดบริการ โอ้ยสิไปสระแก้วมา
แล้วเกี่ยว
สระแก้วก็ยังรถดูดซ่วม
เอาซื้อยามัดมาบ่
ซื้อจ้ะ จอดนี่แบบ
เด็กไข่อยู่หัวมุม
ซื้อไข่ปลอม ไข่ปลอมกับไข่แท้ราคาเดียวกัน
อันนี้ของแท้หลาน
เอาอยู่บ่ไข่
เอา เอาไข่ไก่ มันสิมาปลอมอีกอยู่บ่
ถามเลยถามมีไข่ปลอมบ่วะ ขายนะไข่ปลอมบ่ เออ เอาไข่จักแผงสองแผงเนาะ เอาไข่เป็ด กับไข่ไก่ อย่างละแผง อย่าบอกนะว่าไข่ปลอม ไข่ปลอมเริ่มระบาดแล้วนะครับช่วงนี้ ไข่ปลอมเริ่มระบาดแล้ว
ต้มเทละ
ไข่พะโล้ เอาจอดซื้อเนี่ยไปซอยจุเด้อเฮา จัก เครื่องฉีดนะนี่ <laughs> เนื้อวัวสดๆครับ โลละ สองร้อย แปดสิบบาท คันนั้น สามคัน
หากันได้